ตอนที่ 8 ตรวนรัก สายลมเย็นพัดผ่านทิวสนบนเนินเขา เวฟนั่งอยู่บนระเบียงบ้านพักต่างจังหวัด มือเขาอุ่นชื้นจากไข้สูง สายตาเบลอผ้า ความเหนื่อยล้าจากการตามหาหลักฐานเรื่องกริดสะสมจนร่างแทบรับไม่ไหว คียืนอยู่ข้างเตียง มองเวฟด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วง ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่ารู้สึกไม่สบาย เวฟพยายามยิ้ม แต่แค่เพียงพยักหน้าเล็กๆ ก็หมดแรงแล้ว คีถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะโน้มตัวลง เอามือหนาวางบนหน้าผากเวฟ หวัดไข้ สูงเกินไปแล้ว ต้องนอนพักนะ เวฟขมวดคิ้ว แต่ไม่อาจเถียง เขารู้ดีว่าคีไม่ได้แค่พูด แต่จริงจังกับคำพูดของตัวเอง ตลอดทั้งคืน คีคอยนั่งอยู่ข้างเตียงเวฟ คอยเช็ดหน้าผาก เช็ดเหงื่อ จัดหมอนให้สบาย มือหนาสัมผัสเบาๆแต่ละครั้ง กลับทำให้เวฟใจสั่นไม่หยุด คี เวฟพึมพำเสียงสั่น คุณต้องมายุ่งก็ได้ ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น คีตอบเรียบแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น สายตาคมจับจ้องเวฟเหมือนอยากอ่านใจทุกความคิด เวฟเงยหน้าขึ้นสบตาคี เห็นมุมอ่อนแอที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงใจเต้นแรงราวกับต้องระเบิด ความรู้สึกที่กดไว้ทุกครั้งที่คีเข้มงวดทำให้เวฟตระหนักว่าเขาไม่สามารถหักห้ามหัวใจตัวเองได้อีกต่อไป ฝนเริ่มโปรยปรายเบาๆ เสียงฝนตกกระทบหน้าต่าง คีโน้มตัวเข้ามาใกล้เวฟ เวฟ ฉัน เวฟไม่รอให้คำพูดจบ พิงตัวลงบนอกคี ความอบอุ่น และความใกล้ชิดทำให้ทุกอย่างในใจที่ถูกกดไว้ระเบิดออกมา ริมฝีปากชนริมฝีปาก จูบแรกของทั้งคู่เกิดขึ้นช้าๆ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่สะสมมานาน ความห่วงใยผสมกับความปรารถนา ความเจ็บปวดและความใกล้ชิด แปรเปลี่ยนเป็นจูบที่ร้อนแรง และอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน เวฟสั่นเล็กน้อยในอ้อมแขนคี แต่กลับไม่ผลักไส คีโอบกอดเวฟแน่นเหมือนกลัวจะเสียไป มือหนาจับหัวเวฟแนบบก นายเป็นของฉัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เวฟหลับตาพริ้ม ยอมให้ความอบอุ่นนั้นซึมเข้าไปในหัวใจ ท่ามกลางสายฝนและความมืด คำว่ารักที่ทั้งสองยังไม่ได้เอ่ยออกมาชัดเจน กลับชัดเจนมากที่สุดในจูบแรกที่บอกทุกอย่างแทนคำพูด